กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนี้นำเสนอเรื่องของพระโพธิสัตว์ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าของเราเมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นหนุ่มช่างทองพระโพธิสัตว์เมื่อได้ท่องเที่ยวอยู่ในสวรรค์และมนุษย์นับด้วยร้อยอัตภาพในกาลครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยก็เสวยพระชาติเป็นหนุ่มที่มีความชำนาญในการทำทองทรงรูปสิริเลิศล้ำบุรุษว่าอย่างนั้นนะครับคือเมื่อเจริญวัยแล้วก็เป็นช่างทองที่มีความชาญฉลาดมีความเชี่ยวชาญสืบสานอาชีพของตระกูลของตนเองครั้งนั้นเนี่ยวิสาลเศรษฐีก็ได้มากล่าวขอธิดาของกรันทกะมหาเศรษฐีซึ่งเป็นเศรษฐี ที่ว่าจ้างให้ช่างทองเนี่ยได้ทำเครื่องประดับเขาเรียกว่าสุวรรณาลังการเศรษฐีเมื่อมาเจอช่างทองก็สอบถามว่าถ้าเห็นเพียงมือและเท้าช่างสามารถที่จะทำเครื่องประดับนั้นได้หรือไม่เมื่อช่างทองรับปากว่าทำได้เศรษฐีจึงให้ธิดาของตนยื่นมือและเท้าแสดงให้ปรากฏแก่ช่างทองธิดาคิดว่าเหตุไรบิดาเราจึงไม่แสดงกายเราให้ช่างทองเห็นคิดดังนั้นแล้วจึงแอบดูช่างทองตามช่องไม้พื้นของรถห่างๆเมื่อได้เห็นรูปโฉมของช่างทองโพธิสัตว์นั้นแล้วก็บังเกิดความปฏิพัทธ์ในช่างทองทันทีนางได้เขียนอักษรนัดแนะให้ช่างทองมาพบกันโดยในจดหมายได้เขียนเอาไว้ว่าท่านจงมาซุ่มอยู่ณที่ต้นไม้หลังเรือนใหญ่แห่งเราครั้นถึงเวลาราตรีการเราจะออกไปพบท่านจวนเวลาพบค่ำช่างทองขึ้นไปอยู่บนต้นไม้คอยเวลาที่กาญจนาวดีซึ่งเป็นธิดาของเศรษฐีที่นัดแนะไว้เนี่ยจะมาพระโพธิสัตว์นั่งคอยจนหลับไปด้วยความอ่อนเพลียในการทำงานเมื่อตอนกลางวันฝ่ายกาญจนาวดีเมื่อบิดามารดายังไม่หลับก็นำอาหารบรรจุลงในขันทองแล้วนำมาก็ได้เห็นช่างทองนั้นหลับอยู่นางมิกล้าปลุกนางจึงเอาใบไม้มาปูวางภาชนะที่บรรจุอาหารไปให้ใกล้ต้นไม้แล้วกลับไปยังเรือนในวันที่สองพระโพธิสัตว์ก็หลับเช่นนั้นอีกนางเสียใจพอนางกลับมาถึงประตูปราสาทช่างทองก็ตื่นเห็นนางนั้นเดินกลับเข้าประตูไปทั้งสองคนต่างพิลาบพิไลลำพึงลำพันต่อกันด้วยอำนาจแห่งความรักลำพึงลำพันถึงกันอยู่มิรู้วายพอวันรุ่งขึ้นเป็นวันอาวหะมงคลวิสาลมหาเศรษฐีก็ให้ขนข้าวสาลีและถั่วงาสิ่งละห้า ร้อยเล่มเกวียนอีกทั้งนมสดทั้งนมส้มก็คือนมเปรี้ยวนะครับและก็มัจฉะมังสะฤดูเรียกว่าเนื้อหมูเนื้อสุกรเนื้อกวางทั้งทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยสิ่งละพันเล่มเกวียนนี่เรียกว่าเศรษฐีตัวจริงนะครับมาส่งยังบ้านของกรันทกเศรษฐีให้ประดับบุตรของตนด้วยสุวรรณาภรณ์ก็คือด้วยเพชรนินจินดาทองทั้งหมดขึ้นนั่งณรถเทียมเกวียนนะไอ้รถเทียมเกวียนนะคือรถม้าพูดง่ายๆนะครับกรันทกเศรษฐีเมื่อประดับเสร็จแล้วด้วยหมู่กุมารีซึ่งเป็นบริวารทั้งหลายก็เดินหน้าเดินหลังเรียกว่าแห่ขันหมากนะครับและขันหมากนั้นก็โอ้โหประดับแบบอลังการเลยนะครับพอถึงบ้านกรันทกเศรษฐีแล้วก็ลงไปเพื่อที่จะทำพิธีแต่งงานจำเดิมแต่วันที่พระโพธิสัตว์แคล้วคลาดจากนางก็ลำพึงถึงอยู่ไม่ไว้วางนางกุมารีนั้นก็เป็นเช่นเดียวกันบอกว่านางกุมารีเนี่ยเป็นสหายแห่งเรามาบุรุษเช่นเหล่านี้ก็สมควรที่จะได้จำเราจะเข้าไปหาอุปราชจึงจะสมปรารถนาคิดดังนั้นแล้วก็จึงทำเครื่องประดับเรียกว่าเครื่องประดับคอสำรับหนึ่งนะที่ล้วนเป็นทองล้วนแล้วแต่เป็นทองแล้วก็แก้วมุกดาบรรจงวิจิตรพิสดารสวยงามมากๆเสร็จแล้วก็น้อมนำเข้าไปถวายอุปราชมีความชื่นชมยินดีถามว่าท่านนำสิ่งเหล่านี้มาบรรณาการเนี่ยท่านประสงค์สิ่งใดหรือช่างทองนั้นก็ตอบตามความประสงค์ของตนอุปราชรับรองว่าจะช่วยจึงให้ช่างแต่งตัวเป็นสตรีทรงอาภรณ์วิจิตรแล้วเข้าไปนั่งในกระโจมข้างๆพระที่นั่งพามาสู่บ้านของกรันตกะเศรษฐีมอบธิดาแปลงให้แก่วิสาลเศรษฐีก็เรียกว่ามอบธิดาแปลงก็คือว่าแปลงเป็นธิดามอบให้กรันตกะเศรษฐีนับแต่วันนั้นมามานพหนุ่มช่างทองก็ได้อยู่ร่วมกับธิดาของเศรษฐีเป็นเวลานานด้วยกายทุจริตพระโพธิสัตว์ดับขันธ์ชาตินั้นแล้วก็ใบบังเกิดในนรกนี่เรียกว่าทำบาปนะครับชาตินี้นะทำบาปก็คือว่าให้คนปลอมตัวปลอมตัวไปเป็นเจ้าบ่าวพูดง่ายๆนะครับไปเป็นเจ้าบ่าวก็ก็ได้เจ้าสาวสมปรารถนาแต่ว่ามันเป็นการหลอกลวงนะครับก็เลยต้องไปบังเกิดในนรกเวียนว่ายอยู่ในภูมิที่ต่ำถึงสิบสี่มหากัปด้วยอำนาจเศษกรรมยังตามให้ผลจุติจากนรกแล้วเกิดมาเป็นกระเทยเป็นลาเป็นโคอย่างละห้าร้อยชาติยังมิหนำซ้ำนะครับทำให้เกิดมาเป็นคนตาบอดหูหนวกสตรีเป็นสตรีเพศนะครับแต่กำเนิดนับด้วยห้าร้อยชาติเศษแห่งกรรมยังทุกข์ทรมานถึงเพียงนี้นี่เป็นเศษแห่งกรรมที่ได้เสวยนะครับทั้งๆที่เป็นพระโพธิสัตว์น่าจะได้ตรัสรู้แล้วสรุปว่าชาตินี้เนี่ยเป็นการทำผิดนะครับอย่างน้อยก็ผิดศีลข้อหนึ่งก็เลยไปรับกรรมหนักซะขนาดนั้นนี่นะครับหนุ่มช่างทองพระโพธิสัตว์อธิษฐานหรือว่าตั้งสัจจะจะเป็นพระพุทธเจ้ามาตั้งหลายชาติแล้วแต่ว่าชาตินี้มาผิดพลาดเท่านั้นครับเรียกว่าเจอกรรมหนักเลยทีเดียวใครที่ปฏิบัติธรรมอย่างดี ทำตนมาดีแล้วก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับเพราะว่าบาปถ้าทำตัวไปเนี่ยหลังจากที่เราได้บำเพ็ญมาอะไรมามากแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีผลกรรมที่ค่อนข้างหนักก็เหมือนผู้ทรงศีลพอผิดศีลเนี่ยมันหนักกว่าผู้ที่ไม่ค่อยรักษาศีลเพราะว่าเขาไม่มีอยู่แล้วนะเพราะนั้นก็โปรดระมัดระวังครับอ่ะชาตินี้ถือว่าเป็นชาติที่พระโพธิสัตว์รับกรรมเราก็มาดูว่ายังมีชาติต่อไปอีกไหมกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าโปรดติดตามตอนต่อไปครับ